สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้เข้ามาหาเชื้อเห็ดค่ะ มาหาเห็ดละโงก แล้วก็มาส่องเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดละโงกเฒ่า เห็ดละโงกแก่ อุ๊ย <laughs> เอาไปเฮ็ดเชื้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เห็นปะ จับขึ้นมาให้เช็คทุกอย่างเลยค่ะ มีถุงเท้า แล้วก็ดูปกติดี โอเคได้จ้ะ วันนี้มากับ onewheel อีกแล้วนะคะ เพราะว่าไปไกลพี่น้องจ๋า ประหยัดแรงย่าง ประหยัดเวลานะคะพี่น้อง ประหยัดแรงเดินค่ะ มันไกลมันเมื่อยค่ะ ขี่ onewheel มันก็สิเร็วขึ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ไปตรงจุด ไปเรื่อยๆอะค่ะ เบิ่งข้างๆทางนี่ เฮาเคยเห็นเห็ดละโงก เฮาก็เบิ่งเอาค่ะ หม่องใดจ้ะพี่น้อง แต่หม่องใดอันที่เฮาเห็นไว้ เฮาก็ตรงไปตรงนั้น เฮามีจุดมุ่งหมาย จุดนัดหมายก็ว่าได้ <laughs> จุดนัดหมายของเฮาจ้ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ว่าจะเจอเห็ดอะไรก่อนดี เมื่อกี้ก็ได้เห็ดละโงกมาสองสามดอก เป็นเห็ดละโงกเฒ่าค่ะพี่น้อง เอาไปอันเฮ็ดเชื้อค่ะ พยายามหาเห็ดไปเฮ็ดเชื้อแล้วเด้พี่น้องจ้ะ ตั้งแต่อันเพื่อนๆพี่น้องอันหลายคนค่ะ คอมเมนต์บอกว่าให้เอาเห็ดแก่ไปเฮ็ดเชื้อ ก็เลยกับบัวกับพ่อเพิ่นบอกว่าก็เอาดอกบานมันเอาไปโรยอีกว่า มันจะได้ขึ้นหลายๆ ว่าซั่นว่า โหยเนาะ แต่ก่อนบ่คิดเด้ เพราะว่าบ้านเจ้าของมันมีหลายนะพี่น้อง ว่ามันมีหลายก็บ่เฮ็ดน่ะนะ วันนี้มาคิดได้ตอนมันวายแล้วเด้พี่น้องจ้ะ ก็รอเบิ่งฝนหน้าจ้ะ บัดนี้ก็ต้องมาเล็มเอาเด้พี่น้อง <laughs> มาเล็มเอาจ้ะบัดนี้ ที่จริงนะถ้ามาตรงนี้ยังหลายเลยจ้ะ ปีก่อนๆนี่ก็เก็บอยู่ แต่ว่าปีนี้ยากเก็บอยู่ในบ้านจ้ะพี่น้อง เก็บในอันป่าอยู่บ้านจ้ะ เพราะว่ามันหลายแฮงก็เก็บบ่เบิดเนาะ บัดนี้ก็เลยสิมาเบิ่งเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดละโงกแก่ค่ะพี่น้อง เอาเห็ดมันปูไปส่งจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแห้งมันแล้ง เดี๋ยวฝนมันตกมา มันจะขึ้นราจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า เบิ่งบรรยากาศไปนำจ้ะพี่น้องจ้า จักเห็นเห็ดอีหยังค่ะ อยู่ข้างใน ไปเบิ่งก่อนจักคราว คล้ายๆเห็ดละโงกบาง เอ้ย <laughs> เห็ดละโงกบาน แม่นบ่ เข้าไปเบิ่งก่อน โอ้ย อย่า เบิ่งบรรยากาศป่าเห็ด โอ้ ไม่ใช่ค่ะ โอ้ย เห็ดละโงกเพิ่นวายพี่น้อง ปกติเพิ่นจิหลายคัก ตรงนี้เป็นเห็ดโคกค่ะพี่น้องจ้า ดู อ๋อ เห็ดโคกพี่น้อง นี่ บางคนเขากินอีก ของเฮานั้นเต็มอยู่ค่ะ บ่เคยกินจ้ะ อันรอกินแต่ lobster บัดนี้ โอ้ นี่ไง เป็นแล้ว นี่ไง lobster พี่น้อง โอ้ย ได้แล้วค่ะ ได้ lobster โอ้ โอ้ มี lobster ดอกหนึ่ง เป็นหยังมันคืออยู่นำกันวะติพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเห็ด lobster มัน take over เห็ดตัวนี้ค่ะ อันนี้เห็ดโคกเป็นปะ แล้วเชื้อเห็ด lobster อะ มันมากินเห็ดไอตัวนี้อะค่ะ เห็นปะนี่ Hi อะ เขาขี่ม้าผ่านพี่น้องจ้ะ เพิ่นให้ม้าเพิ่นดม อัน onewheel เฮา เพิ่นว่าต้องให้ม้าเพิ่นเรียนรู้ว่าซั่นว่า ให้มันดมว่าหน่อยจะบ่ได้เป็นหยังอะ บ่ได้ตื่นหั้นนะ เออเนาะ ก็ดีค่ะ เดี๋ยวเห็ดกอก็หลาย อ้าว มีเห็ดมันปูด้วยจ้ะ ดูนี่ นี่ค่ะ เห็ดมันปู อุ้ย ที่จริง โอ้ นี่แบบกีบเลยค่ะ แบบซอสเกลด้วย นี่ค่ะ อ๋อ หม่องเดียวได้สองชนิดเลยเนาะ แต่เห็ดคกเฮาบ่กินเด้อค่ะ เดี๋ยวจ้ะ แต่ว่าเห็นแค่ดอกเดียวเองพี่น้องจ้า lobster เหมือนกระรอกมันจะขุดกินเห็ดคกหมดเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ มันยังไม่กลายพันธุ์จ้ะ ยังเป็นเห็ดคกหมดเลยจ้ะ เนี่ย เชื้อเพิ่นยังน้อยเด้เนี่ย เชื้อเห็ด lobster นะคะ ก็เลยไม่ค่อยมี มีอยู่ดอกเดียว แต่ว่าก็เป็น มันมีดอกหนึ่งแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีเนาะ เพิ่นก็ค่อยๆ ขยาย เพิ่นก็ เบิ่งค่ะ มีแต่เห็ดคกจ้ะ บ่ได้เอาถุงมือมาอีกแล้วพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะ พี่น้องไปต่อ มาปาดให้เบิ่งค่ะ ดอกนี้สวยมาก คือแบบสวยจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ส่งได้ค่ะ สวยๆ แบบนี้ แล้วมีดอกเดียวพี่น้องค่ะ แต่ถ้าเห็นหม่องเพิ่น หมู่เพิ่นเนี่ย หมู่เดียวก็พอเลยแหละค่ะ เห็ดอันนี้ เนี่ย งามมากเลยดอกเนี่ย ต้องหาดอกแบบนี้ค่ะ ถึงจะแซ่บ เพราะว่ามันจะดินน้อย แล้วก็มันหนาอยู่จ้ะ ไปต่อจ้า พี่น้องจ้า ขี่มาฮอดนี่ เบิ่งค่ะ คือเห็ดถ่านบ้านเฮาเลย เบิ่งจ้ะ หลาย คล้ายๆ เห็ดอันเมื่อกี้แหละ คล้ายๆ เห็ดคกอะ แต่ว่ามันออกสีดำ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดถ่านหรือเปล่า นี่ก็แนมเข้าไปเห็นเห็ดแตรดำไง ก็เลยจอด บัดนี้เห็ดน่ะเพิ่นเริ่มเปื่อย เริ่มเสีย เริ่มบานแล้วจ้ะ โอ้ย นี่ เห็นตั้งตะเปาะก็เลยสิจอดเบิ่งว่ามันหลายบ่ เนี่ย โอ้ย เห็ดแตรดำก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่าป่าเพิ่นหนา ป่าเพิ่นชุ่มนะคะ นี่ค่ะ พาแวะเบิ่งก่อน เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดมันปูให้เบิ่งจ้ะ โอเค ไป สำรวจซื่อๆ ดอกค่ะ มันน้อย มันบ่หลายจ้ะ ค่ะพี่น้องจ้า ขี่มาฮอดตรงนี้เจอ lobster ค่ะ ข้างทาง ก็เลยจอด อุ้ย แนมเบิ่งพุ้นนะ มีอยู่ฮอดข้างล่าง โอ้ย มีฮอยเก็บกินจ้ะ เห็ด lobster อ๋อ มันเก็บอยู่ข้างบนนี้แล้วมันเอาไปกินข้างล่าง อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้จ้ะ นี่ นี่ นี่ไง สวยอยู่นะ นี่ดู อึ๊บ ปาดเพิ่นไว้นี่เนี่ย แต่ว่าเชื้อนี่นี่หลายคักดอก โอ้ย ถุงมือบ่ได้เอามาพี่น้องจ้ะ ฟ้าวหลายนะ ขี้ดินนะ จะเอาแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เอาไปเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้าน ดอกใดน้อยถ้ามันสวยก็เอาเหมือนเดิม <laughs> นี่ก็พอเอาแล้ว เป็นตาเอาเชื้อไปโรยๆ อยู่บ้าน ได้เคยอยู่ค่ะ โรยแบบบ่ได้ถมแหม มันก็มีป่าสนอยู่ แต่ว่ามันบ่ขึ้นเด้พี่น้อง บ่ทันได้ขึ้นอยู่จ้ะ บ่เห็นมันขึ้นเลย เอ๊ะ ไหนอีกอะ โอ๊ย ทางนี้สิ เห็นโน้นยังสิ เอ้ย สีขาว โอ้ย นี่ lobster เอาไปแล้วมันสิเฮ็ดความสะอาดยากกว่าเก่า เอาไว้ก่อน ตัดขาไว้นี่แหละ อันนี้ล่ะ อุ๊ มีอยู่นี่ แต่ว่ามันเปื่อยๆ ไหม อันนี้ฮอยเอียงเตะขึ้นดู วันนี้ <laughs> คลิปนี้คือสิบ่ฮอดดอกค่ะ อันเห็ดมันปูดิพี่น้อง <laughs> จอดแล้วจอดอีกอยู่นี่ ไหนอ่ะ เมื่อกี้แวบๆ อยู่เข้ามา มองเข้ามาก็แวบๆ อยู่ พอเดินเข้ามาใกล้ๆ เป็นสีขาว เอ๊ะ อย่าให้เขาลุกหลายเด้ ข้อยวินหน้า <laughs> โอ้ย นั่นน่ะ เป็นสีขาวพี่น้องจ้ะ เมื่อกี้ก็มองมาเป็นสีส้มๆ อยู่ เบิ่งทางนี้กันนะ นี่ไง นี่ไง ทางนี้เป็นสีส้ม อู้ ปุ่นน่ะ เอาดอกนี้ก่อน งามแฮง นี่จ้ะ โอ้ย เห็ดอันนี้ถ้ามันขึ้นอ่ะ มันก็ขึ้นเยอะ เห็นไหมคะ เบิ่งเด้อ นี่ lobster อันนั้นเห็ดโคก เห็ด lobster มันไปผสมพันธุ์กันค่ะ มันเห็นไหม รูปทรงมันก็คล้ายๆ กันนะพี่น้องนะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ เคยเว้าให้ฟังเลยเนาะ น้องทายาเพิ่นก็เว้าให้ฟังแล้ว มันจะอันเชื้อเห็ดตัวนี้แหละ lobster มันจะ take over เห็ดโคกเพิ่นก็กินได้เด้ เพราะว่าเห็ด lobster มันก็เป็นอันสาย มันก็มาจากเห็ดโคกนำเนี่ยจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่เคยกินก็บ่กินจ้ะ เพราะมันกลายเป็นเห็ด lobster แล้วมันก็บ่มีกีบพี่น้อง อันนี้เห็ด โอ้ย ยืนลบเด้พี่น้อง ยืนลบ ยืนลบเมมโมรี่อยู่ค่ะ เดี๋ยวปิดอันเครื่องก่อน เดี๋ยวสิพาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า เห็ดมันปูได้บัดเนี่ย เด้อค่ะ สิเก็บแบบไปอันเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านเด้อพี่น้องจ้ะ มาโดนแล้วแหม อันบ่ทันได้เก็บเห็ดมันปูอยู่พี่น้อง เดี๋ยวค่ะ มาเอาตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้จะบ่ค่อยหลายปานใด เดี๋ยวสิพาขึ้นไปหม่องหลายๆ เนาะ แต่มันก็มีเรื่อยๆ เด้อค่ะ ไปเก็บใส่ถุงนี้เลยจ้ะ อันนี้เห็ด lobster เก็บได้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บย้อน จะไปปัดเอาอยู่บ้านค่ะพี่น้องจ้า ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า หรือว่าจะเอาเห็ดไอ้ล็อบสเตอร์ลงนี่พี่น้อง แล้วเอากระต่าไปเก็บเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง เอากรรไกรตัดเด้อค่ะเด้อ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ตัดออกแบบนี้เลยจ้ะ จะได้เซฟอันความสะอาดแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นว่าเอาไปทั้งอันนี้เลย <laughs> มันก็คือสิติดใส่กันหลายนะจ๊ะ เว้ย เห็ดเริ่มขึ้นราจ้ะ ดู ที่จริงเห็ดมันปูหลายเด้อค่ะ อยู่ข้างหน้าอีกแหละ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไป ผ่านตรงนี้ก่อน ก็เลยต้องเก็บก่อน ย่านมันบ่มีหั้นนะพี่น้องจ้ะ ย่านมันบ่มี เอาหม่องมันมีก่อนจ้ะนี่ ดอกใหญ่ๆ เลือกเอา ถ้าดอกใหญ่เพิ่นบ่หลายก็สิได้ไปข้างหน้าจ้ะ ที่จริงเราเคยเก็บอยู่เดิ่นข้างหน้านี่หลายเลยจ้ะ แต่ว่าปีนี้เห็ด ฝนมันมาช้า เห็ดก็สิบ่ค่อยงามคือจั่งทุกปีเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย เพิ่นเด้ข้างใน ข้างในนี่ก็มีจ้ะ ข้างในนี่ก็มี แต่ว่า โอ้ย ดอกเพิ่นก็ ดอกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เบิ่งเบิ่ง อุ้ย ดอกบางๆ ค่ะ แต่ว่าข้างเทิงนั่นหลายเติบ เห็ดหลายอยู่ แต่ว่า เดี๋ยวจะไปหาเลือกเอาดอกใหญ่ๆ เพิ่น ถ้าแม่นว่าตรงนี้บ่ใหญ่เลยก็สิไปข้างหน้าแล้วพี่น้อง แต่มันก็พอได้อยู่นะ เห็ดก็ โอ้โห ตรงนี้รู้สึกว่าจะเริ่มแก่แล้วจ้ะ บานแบบเต็มที่เห็นไหมพี่น้อง เนี่ยค่ะ ทรงแห้งทรงถึกน้ำมันบ่งามพี่น้อง มันเป็นดำๆ เขาทรงสิขึ้นราซุมนั้น ก็เลยบ่เอาจ้ะ โอเคค่ะพี่น้องจ้า พอดีหม่องนั้นมันบ่ค่อยงามพี่น้อง จะไปอีกข้างหน้าเบิ่งค่ะ โอ้ย เห็ดอันนี้ก็ดอกงามแท้ เห็ดคกเห็ดหยังเพิ่นดอกใหญ่ๆ ตรงนี้เป็นหม่องเห็ดแตดำอีกเทื่อนึง หม่องหนึ่งมันจะมีบ่นี่ โอ้ โอ้ย มีค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่พร้อม อุ้ย เดี๋ยวเก็บก่อนค่ะ เก็บก่อน โอ้ย เก็บ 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 ดูค่ะ ขอเก็บจักนิดนึงก่อนนะ ดูค่ะ นี่ นี่ ดอกใหญ่พร้อม เนี่ยค่ะ แต่มันไม่เยอะนะ เออ ค่ะ ขออนุญาต <laughs> กว่าจะฮอดมันปูนี่ สิได้กลับบ้านบ่มันเนี่ย เก็บเห็ดแตดำก่อนจักหน่อยจ้ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่นดอกจ้ะ จะเลือก เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนตก หวังว่า เพิ่นก็ยังโอเค ขึ้นได้อีกอยู่นะนี่ ทั้งนี้แบบว่าแดดบ่ฮอดเพิ่นเด้พี่น้อง คล้ายๆ แบบว่าแดดเพิ่นบ่ไหม้นะจ๊ะ ถ้าแดดไหม้แล้ว โอ้ย ข้างหัวมันดำนี่เสีย ถ้าหัวมันดำข้างถืกฝนมันก็จะขึ้นราจ้ะพี่น้อง อันนี้ยังได้อยู่นะ แล้วนี่มันก็เริ่มขึ้นราแล้ว ราอีกแบบหนึ่ง ราด้วยอากาศอบอ้าว เนี่ยค่ะ ดอกเพิ่นก็ เวลาเพิ่นแห้งดอกเพิ่นก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ สีเทาๆ สีเกรย์เนี่ย โอเค ไปพี่น้องไปต่อ ดู เวลามาถ่ายคลิปมันใช้เวลาโดนค่ะพี่น้อง ใช้เวลาโดนหลาย ว่าจะไปแล้ว เห็นอีก อ่ะ เก็บก่อน ในอีกแล้ว โอ้ ตรงนั้น เอาดอกใหญ่ๆ นะคะ ใช้เวลาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเฮามาหลายๆ คน เฮาบ่ได้ถ่าย <laughs> เพราะว่าหมู่เพิ่นบ่ถ่าย เฮาก็ฟ้าวนำเพิ่นหั่นนะ ค่อยสิไปไสถ่ายคลิปต้องไปผู้เดียวเลยล่ะพี่น้อง ค่อยสิได้เฮ็ด ค่อยสิได้ถ่าย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างหน้าเลยจ้ะ นี่ค่ะ ขอนไปตัด มันก็จะขึ้นห่างๆ ตรงนี้ ก็บ่อยากขยับหลายปานใดพี่น้อง แต่ว่ามันก็ไม่สะดวกยก <laughs> บ่สะดวกตั้งอะค่ะพี่น้องจ้ะ หามั่งนี่ นี่ค่ะ เห็ดเพิ่นก็เพิ่งจะขึ้นดอกใหญ่ๆ บ่ทันได้บานดีจ้ะ เห็ดแตรดำ ต้องตัดออกหลายๆ เลยจ้ะ เอาสีขาวออกเลยจ้ะ อย่าไปตัดอยู่บ้านเนาะพี่น้อง เอาเชือกไปถิ่ม แต่อยู่บ้านก็มีจ้ะ แต่มันบ่หลาย วันนี้ถ้าฝนบ่ตกนี่มันแห้งไวๆ อยู่บ้านนะ นะคะ ทีนี้ป่าเพิ่นทึบเพิ่นก็บ่ค่อยแห้งปานใด แถวนี้แหละค่ะ แตรดำ เดี๋ยวหาแตรดำก่อน ปีที่แล้วแฟนขี่ onewheel เฮาบ่ได้ขี่ ตอนนั้นบ่ทันได้หัดเล่นจ้ะ บ่ได้ขี่มาคนเดียวเลยค่ะพี่น้อง มาหาเห็ด เฮ้ย มีไหมอะ มองหาเห็ดเด้อนี่ ปกติ เอา ข่อยจอดจังใดนี่ รถข่อยแล่นหนีละ นางก็มีอยู่จ้ะ แต่มันแห้ง เห็นบ่นี่ แนมขึ้นมาบ่เห็นเลย สีเดียวกันกับใบไม้ เพิ่นแห้งหลาย เนี่ยค่ะ <laughs> ขึ้นมาค่อยเห็นพี่น้องจ้ะ ดูดิ เริ่มแห้งแล้วไง จะไปเก็บมันปู แต่ว่ายังไม่ถึงป่ามันปูเลยจ้ะ มันจะผ่านแตดำก่อน พอมาทางนี้ ก็ใกล้ฮอดแล้วค่ะ เอเรียเดียวกัน ไปอีกบ่โดน จักสิมีบ่ดอกว่า ก็เลยเก็บซุมนี้ไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเก็บเอาจักนิดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนจะตกมา แล้วก็ค่อยมาเก็บตามฝนละตกจ้ะ ค่อยสิงาม เก็บมันปูอยู่นี่นำจ้ะ เพราะอันนี้จะเป็นโกลเด้น สายพันธุ์โกลเด้น โกลเด้นเซ็นทรัล บอกเลยว่า ง่ายและรวดเร็วที่สุดก็คือนี่ค่ะ กรรไกร อีหลีเด้พี่น้อง กรรไกรชุบชับชุบชับโลด เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดอีก เห็นป่ะเนี่ย เพิ่นแห้ง ถ้าแห้งแบบนี้เจอฝนนี่ก็เริ่มจะมีอาการขึ้นราได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเพิ่นแห้งหลาย เฮาบ่มาเก็บทันทีนี่ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นราหมดจ้ะ แตดำบ่หลายเลยจ้ะ ปกติเห็ดมันปูก็หลายได้เดินนี่ อันนี้ละโงกอีหยังรุ่น เนี่ยค่ะ ยังเล็กอยู่เลย อันนี้มันปู ไม่เอา โอ้ อันนี้อะไร มันปูอีหยังรุ่น เบิ่ง ข้างในอะมันจะเป็นเดิ่นแตดำจ้ะ จะย่างไปเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าไหนๆก็มาละ ไหนๆก็มาละ มันปูก็แห้งๆค่ะพี่น้องจ้ะ โอ้ ปกติมันจะหลายเด้พี่น้อง โอ้ โอ้ เดี๋ยวขอส่องตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง แตดำเรา เคยเก็บแตดำอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ขอสำรวจก่อน โอ้ มันปูมันก็มีอยู่ ตอนนี้อัน onewheel เฮาก็อยู่ข้างทางเด้อบัดนี้ พุ้นมันปูก็มีอยู่อันนิดๆน้อยๆค่ะ เดิ่นนี่แหละค่ะ เคยเก็บหลายๆอยู่ อุ้ย โอ้ย แตดำเพิ่นก็แห้งๆค่ะ นี่ค่ะ แบบเดียวกัน ต้องรอให้ฝนตกเราค่อยมาเก็บ แต่ต้องมาแบบไอ้นี่เด้พี่น้อง ทันทีเด้ ดอกใดแห้งนี่ โดนฝนก็สิขึ้นรานี่นะ โอ้ เดี๋ยวไปดูเอานู้น ตรงโพ้นนี่ค่ะ โอ้ ดูดิ ดอกเพิ่นนี่หลาย สีเพิ่นแนมบ่เห็นพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ย ดอกยังเล็กอยู่ เดี๋ยวเจอฝนก็จะโต ถ้าเจอฝนหรือว่าถืกน้ำมันก็จะออกดำๆ เบิ่งนี่พี่น้อง เห็ดมันปู แห้งค่ะพี่น้องจ้ะ ดูดิ แห้งคักแห้งแน่ เพิ่นแห้งอากาศ แห้งลมแห้งอากาศจ้ะ ปกติเก็บจนวิน พี่น้องเชื่อบ่ มีปีใดรู้จำบ่ได้ ปีที่แล้วหรือปีก่อนพุ้นบ่รู้ มาเก็บเห็ดอยู่ตรงนี้แหละ คลิปวิดีโอก็ยังมีอยู่เด้ เท่าปานนี้แหละ หากบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เข้าไปตัดต่อจักอยู่มุมใดดู <laughs> เพราะว่าถ่ายหลายโพดนั่นแหละ จังซี่แหละพี่น้อง ถ่ายแล้วบ่ได้โพสต์บ่ได้ลบ มันก็เลยเต็มจ้ะ โอ้ พี่น้องก็เมื่อยเบิ่ง มันบ่สวยแม่นบ่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเห็ดมันปูว่าสิงามบ่ โอเคค่ะ ไป แต่ว่าเก็บเห็ดมันปูอยู่นี่ก่อนจักหน่อย เนี่ยค่ะ โอ้ย กระแด้งค่ะ ดอกไม่สวยเลยค่ะ ดอกเริ่มแห้งแล้วด้วย แบบนี้นะ เจอฝนนะแย่เลยเนี่ย ดีนะเนี่ยมาเก็บ ที่จริง ถ้าเจอฝนแล้วเพิ่นจะแห้งเลยค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ เจอฝนเพิ่นก็จะเสียเลยแหละ มันจะขึ้นราแหม โอ้ อันนี้ดอกนี้งามนะคะ ดอกงามงาม กล้องก็ตั้งยากยาก อุ้ย นี่ ตัวนี้ขึ้นราแล้วนี่ ดำๆ นี่เอาบ่ได้จ้ะ ขึ้นราละ เบิ่งค่ะ แห้งๆ สวยอยู่ แบบนี้บอกได้เลยเนาะพี่น้อง โอ้โห คือแบบยังไงอะ อันนี้แหม อันฮ้อนแหม ความฮ้อนแหม อันนี้ฝนบ่ตกแค่บ่กี่มื้อเด้นี่ สองมื้อสามมื้อได้ค่ะ พายุมาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย เสียดายแฮง เบิ่งค่ะ แต่ว่านี่มันข้างทางมันบ่งามจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำยังเล็กอยู่จ้ะ บ่แม่นว่าเล็กหรอก เพิ่นบ่สมบูรณ์ไง นี่ ได้แค่นี้เองค่ะ โอ้ย มันบ่มีป่าให้เก็บแล้วเด้เนี่ย จำบ่ได้ บ่มี หาบ่พ้อแล้วเด้นี่ ทำไมมันไม่มี เพราะว่ามันมีคนเก็บนั่นเองจ้า นี่ไง สรุปก็มีคนเก็บเหมือนเราค่ะ ปกติบ่มีคนเก็บไงพี่น้องจ๋า เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ว่ามีคนเก็บ เห็ดเพิ่นไปไสคือบ่มีเพิ่นนะ ที่ไหนได้เห็นฮอยตัดขาจ้ะ นี่ค่ะ ว่าอยู่ ปกติเห็ดเต็มป่า แนมไปใส่กระเหลือง นี่ไง ก็ยังเหลืออยู่เป็นหย่อมเป็นหย่อมอยู่ สงสัยตอนเขามาเก็บมันยังดอกน้อยอยู่จ้ะ เขาก็เอาไปแค่พอกิน บางคนเขาก็เอาแค่พอกินจะเก็บ เอาไปหลายเขาก็กินบ่เบิดเด้พี่น้อง แต่เรา อุ๊บ ขอโทษค่ะ เตะกล้อง เจ้าของคือกันเด้อค่ะ แต่ว่าแฟนถ้าเฮ็ดให้กิน กินเบิดเด้อพี่น้องจ้ะ แฟนลาวมักหลาย แต่ว่านี่บ่ได้ทันได้เฮ็ดอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไปส่งเขาหมดเลย เจ้าของนะ บ่ได้ทันได้กินอยู่พี่น้อง วินหน้าบ่พี่น้อง ลุกๆ นั่งๆ <laughs> คนเก็บวินเด้ <sighs> โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดดอกนี้ คักเนาะ เดี๋ยวตะกร้ามาตัด ตะกร้าเอามีดมาตัดจ้ะ เราก็ต้องเล็มเอาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ คิดว่าจะเอาจนบ่เบิด <laughs> ที่ไหนได้ เกือบไม่มีให้เก็บ ปกตินี่ขึ้นไปเต็มไปหมดเลยเด้ แต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นแบบว่าเขาบ่หลายนำนะจ๊ะ ในป่าตรงนี้นะ ตอนปีที่แล้วมาเก็บกับพี่น้อย โอ้ หลายคักหลายแน่ ไปดูทางนู้นก็มีนิดๆ หน่อยๆ อันนี้ต้องขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง เมื่อกี้แสงนะ คิดว่าแสงเพิ่นจะอันนี้ยังค่ะ แสงจ้า เพราะว่าแดดอะจ้ะ บ่ได้เบิ่งแหม หันเข้าไปเบิ่งปาด ถ้าถ่ายบ่ดีก็ต้องขอโทษเด้อค่ะเด้อ อุ๊ย แต่ว่าดีอยู่อย่างเพิ่นบ่มีหนอนจ้ะ ใช้ได้อยู่จ้ะ ดีอยู่ค่ะ เห็นไหม ไม่มีหนอนเลย เล็มเอาตามเขาแล้วพี่น้องเอ้ย เล็ม โอ้ ดูค่ะ สวยมาก ไม่มีหนอนเลย ต่อไปเฮาก็สิลำบากแล้วพี่น้อง <laughs> ถ้ามีคนเก็บจังซี่ เฮาก็สิหายากขึ้นเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย บ่เห็นเห็ด โอ้ย น้อง จักเห็ดอยู่ไสนี่ นี่ค่ะ บ่รู้เลยว่ากล้องนี่ถ่ายออกมาเป็นชัดบ่พี่น้องจ้า แสงคักโพด แพ้แสงอะนะ หมุนป่าเก็บเอา มีคนย่างพายเป้ พายเป้เก็บเห็ดคือข่อยบ่ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้มันเริ่มดำ อันไหนดำก็บ่เอาเด้ น้องเอ้ย ต่อไป <laughs> เราจะมีเห็ดเก็บไปเนาะ คือหมู่เก็บเริ่มหลายแท้ หมู่เจ้าของนี่ก็หลายคนแล้วพี่น้องจ้า วันนี้ก็มีส่งทางนี้นี่บ่แม่นหมู่เจ้าของเด้นี่ น่าจะเป็นคนขาวเด้นี่พี่น้องจ้า ก็คนขาวกับคนสีแหละ เพิ่นอยู่ทางนี้แหม ซั่นก็สิเป็นคนคือเฮา <laughs> พอดีเฮาก็สิมีอันคนซอยเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่ก็ โอ้ย หลายจนเอาบ่เบิดไปแล้วพี่น้องเนาะ นี่มันก็ขึ้นน้อยนำแหละ ถึงขึ้นหลายถ้ามีคนเก็บมันก็ห่างค่ะ เพราะว่าเขาเห็นหลายเขาก็เอาไปหลายนั่นแหละพี่น้องจ้ะ เนี่ย ได้กะต่าหนึ่งส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะ แต่ว่าบ่รู้จะเอาไปได้บ่นี่ มันแห้งแหม มันไม่สวยเลยจ้ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้แค่นี้แล้วนี่ เห็ดแห้งค่ะพี่น้อง เห็นปะ ดอกเบาเวิ้นๆ เลยค่ะ ปกติเก็บกะต่านี่ก็สิได้อยู่ดอก 3-4 พาวนะ แต่นี่แห้งนี่สิฮอดพาวบ่นี่ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ บาน บานสุดยอดของความบานแล้ว โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้แหละค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะที่ติดตามและรับชมจ้า ตามหาเห็ดมันปูมาฝากแล้วจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขด้วยค่ะ สวัสดีจ้า เห็ดแห้งหมดเลยจ้ะ